สวัสดีครับ ขอให้ได้เที่ยว EP นี้เราออกจากสิงห์บุรีแต่เช้าเลยนะครับ เดินทางไปจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ติดตามด้วยนะครับ เที่ยวแบบบ้านๆใครๆก็เที่ยวได้นะครับผม ของจังหวัดกาญจนบุรีที่เราจะมาเที่ยวนะครับ วัดถ้ำเสือ ถึงแล้วครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เป็นจังหวัดที่เที่ยวเยอะมากเลยนะครับภูเขาแม่น้ำเขื่อนวัดมีเที่ยวเยอะเลยครับ วันเดียวไม่พอนะครับเดี๋ยวแต่ว่าเราจะเลือกที่สวยๆที่เราอยากมาเที่ยวนะครับ เพราะว่าถ้าเที่ยวจริงๆวันเดียวไม่หมดนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีถ้ำเสือนะครับ ไปเข้าไปดูกันข้างในนะครับ รถรางนะครับ เขากำลังซ่อมอยู่นะครับ วันนี้เราเลยต้องเดินขึ้นเลยนะครับ ชันมากๆเลยครับ ไม่เท่าไหร่เหนื่อยแล้วฮะ
พักก่อนเดี๋ยว
ฮะ มันก็ยังเบากว่านี่นะ ยังเบากว่า เขาวงพระจันทร์นะ เพื่อคนดู และช่อง YouTube
เดี๋ยว พักก่อน
พักก่อนพักก่อน
จริงๆตรงนู้นก็ขึ้นได้นะ
ใช่ แต่เราอยากขึ้นตรงนี้
มันไม่ชันขนาดนี้
อยากให้คนดูว่าเห็น ว่าเหนื่อยแค่ไหน ในการที่จะทำ YouTube แต่ละ EP จะถึงแล้ว อีก50ขั้น เร็วเร็วจะถึงแล้ว
โอ้ยเสียว สูง สูงเนี่ย
สูงเลย เราลงจากวัดถ้ำเสือแล้วนะครับ อันนี้ลงอีกทางนึงนะครับ ทางแรกมันชันแล้วก็สูงด้วย สะดวกกว่าครับ
นะโมสามจบแล้วพร้อมหลวงพี่ก็โยมนะ โมทนาสาธุ อายุวันโนสุขังพระลังสยาสิทังพลังสิริยายุจาวันโนจาโภคาสุติจยสาวาสตวาสันจาอายุจาชีวสิทธิภาวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธาสัพพธัมมาสัพพสังฆา
นี่คืออีกถ้ำหนึ่งเหรอครับ
ข้างบนขึ้นไปไหว้ปู่ฤาษีจ้ะ
อ๋อ ข้างบนนะครับก็ มีปู่ฤาษีนะครับ แล้วก็มีถ้ำไม่ค่อยใหญ่นะครับ แต่ว่า สวยมากเลยครับ ถึงแล้ว
บาลานซ์คาเฟ่นะครับ อยู่หลังวัดถ้ำเสือนะครับ ขับอ้อมมาทางด้านหลังนะครับ ไม่ไกลครับใกล้ๆครับ บรรยากาศดีนะครับ มีมุมถ่ายรูปชั้นบนสวยๆเลยนะครับ สนใจแวะมาถ่ายรูปแล้วก็มาทานเครื่องดื่มได้เลยนะครับ ที่บาลานซ์คาเฟ่ครับผมสวยมากๆเลยครับ ครับด้านบนนี้นะครับ เป็นมุมถ่ายรูปสวยๆนะครับ ถ้าใครมาบาลานซ์คาเฟ่อย่าลืมไปชั้นบนด้วยนะครับ มุมถ่ายรูปสวยมากเลยนะครับ
ทางสวยมากเลยครับ ตอนนี้ เราถึงต้นจามจุรียักษ์แล้วครับผม เป็นต้นจามจุรีที่ใหญ่มากเลยนะครับ ดูขนาดความใหญ่ของเขา น่าจะเรียกเป็นคุณปู่ได้เลยนะครับใหญ่มาก ไปเดี๋ยวเราเดินดูรอบต้นกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ กลางวันหน่อยแดดร้อน ตรงนี้ก็ได้ ไม่ถ่าย ถ่ายคลิปอย่างเดียว
เขียวอ่ะ
เสียวไหม บริเวณนี้นะครับมีเรือรับจ้างนะครับไป ที่สกายวอล์กได้นะครับ มีเรือรับจ้างน่าจะมา1,000 สะพานข้ามแม่น้ำแควจังหวัดกาญจนบุรีนี่สร้างสมัยไหนครับ สงครามโลกครั้งที่2ใช่หรือเปล่าช่วยมาเม้นด้วยนะครับ หลบร่มก่อนร้อน มาแล้ว ข้ามมาอีกฝั่งนึงนะครับก็จะมีเรือรับจ้าง500ก็มี 1,000ก็มี800ก็มีแล้วแต่ราคานะครับ ครับเดินข้ามมาอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะมีของขายด้วยนะครับ แรกนะครับไข่เจียวใบอะไรนะครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ใบชะครามมันเป็นยังไงเนี่ย เหมือนใบชะอมไหม
อืม
กินแก้มกับน้ำพริกนะครับ
น้ำพริกกะปิ
น้ำพริกกะปิ
เออใช่ใช่น้ำพริกกะปิ
ครับที่สั่งมา ต้มยำปลาคัง แล้วก็อันนี้แกงคั่วหอยขม อันนี้ลองแล้วนะครับอร่อยมากเลยครับ มันเข้ากับไข่เจียวมากเลยครับ ลองดูนะ อันนี้ต้มยำปลาคัง ลองชิมน้ำนะซดน้ำดูดิเข้มข้นนะ รสชาติเข้มข้นดี รสชาติดีครับสรุปว่า3อย่างนี้อร่อยใช้ได้เลยครับ ครับตอนนี้เราถึงน้ำตกไทรโยค น่าเป็นไทรโยคน้อยใช่ไหม มีโยกน้อยโยกใหญ่ วอร์มเครื่องอยู่ไปดูไหม ที่เห็นนี่คือขบวนพิเศษนะครับ พานักท่องเที่ยวแต่มันสิ้นสุดแค่ตรงนี้ครับแค่น้ำตกไทรโยคเนาะ น้ำตกไทรโยคน้อยหรือคนที่นี่เรียกว่าน้ำตกเขาพังนะครับใหม่สงครามโลกครั้งที่2ระหว่าง 2484 ถึง 2488 กองทัพญี่ปุ่นได้ก่อสร้างทางรถไฟ ที่เรียกกันว่าสายมรณะนะครับผ่าน บริเวณน้ำตกไทรโยคน้อยสู่ประเทศพม่านะครับ 6 นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จ มาประพาสโดยทางรถไฟครับแล้วก็มานั่ง บริเวณน้ำตกแห่งนี้ครับปัจจุบันน้ำตกไทรโยคน้อยนับเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ที่มีความสำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ใส่ทับเลยนะครับ จริงเหรอ
ใช่
อ๋อ
มา
ใส่ทับไปเลยนะครับ เฮ้ยคนละข้างนี้ข้างนี้ นี่ครับมีคนใส่ให้นะครับ ชีวิตสบายสบาย เตรียมตังค์ไว้อย่างเดียวนะครับ รอขึ้นลิฟต์นะครับขึ้นไปชั้น4นะครับสูงประมาณ4ชั้น โน้นก็ถ่ายรูปสวยเป็นไงบ้างครับ กลัว ไม่เป็นไร ก็จะประมาณนี้ครับเสียวๆหน่อย แต่กระจกหนานะครับเดี๋ยวเทกระจกก่อนนะครับ แน่นปักนะครับกระจกอย่างหนาเนี่ย ความสูง วิวข้างหน้านะครับ สวัสดี แนะนำมาช่วงเช้าๆหรือเย็นนะครับอากาศดีๆเราจะมีเวลาได้ ชมวิว ถ้าใครไปเที่ยวที่ สะพานข้ามแม่น้ำแควก็จะมีเรือบริการขี่มาถึงนี่นะครับ ก็เหมาลำประมาณ500นะครับ500มีนะครับ วันนี้ถามอยู่คนเดินเหรอครับ โอเค นี่ครับบรรยากาศสกายวอล์คกาญจนบุรีนะครับ ช่วงเย็นๆนะครับ เย็นๆ แล้วก็ช่วงเช้าแดดไม่มี สบายๆ ก็รู้สึกเสียวนะครับเสียวเหมือนกัน ลมแรงด้วย
ไม่มอง
ไปค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินนะครับ ดูครับ คนกลัวความสูง ผมขนาดว่าไม่กลัวก็ยังรู้สึกไม่มั่นใจเลย แต่มันก็แข็งแรงนะครับแต่ความรู้สึกเราว่า ก็ยังเสียวนิดๆ เดี๋ยวไปมุมนู้นกันนะครับไฮไลท์วิวสวยมากแล้วก็มี ที่ยื่นไปในแม่น้ำในถ่ายรูปด้านหลังเป็นวัดแล้วก็เป็นป้ายกาญจนบุรีนะครับเดี๋ยวไปด้านโน้น ถึงแล้วครับจุดที่เขานิยมมาถ่ายรูปกันมุมนี้ จะยื่นออกมา ที่ปากแม่น้ำนะครับสามปากแม่น้ำ อันนี้เขาเรียกว่าแม่น้ำสองสี
มันสั่น
แม่น้ำสองสีนะครับจะยื่นมา ข้างล่างก็จะเป็นโค้งเหล็กยื่นมาไม่มีอะไรรับเลยนะครับ ยื่นออกมาเลยครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
เร็วๆโอ้ยเร็วๆ
นี่ ข้างหน้าเป็นปากแม่น้ำนะครับ แม่น้ำสองสี
มันสั่นหน่อยเร็ว
ไม่เป็นไรสั่นนิดเดียวแล้วนู้นก็จะเป็นป้ายกาญจนบุรีกางแขนหน่อยถึงแล้วกางแขนหน่อย ลมมาโยกหน่อยๆ <laughs> ดูนะครับดูความสูงดูความสูง
เดี๋ยว อ๋อใช่ อ๋อ
นี่นะครับดูข้างล่าง
ครับสกายวอล์คสองแควจังหวัดกาญจนบุรีแห่งนี้นะครับ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำแควใหญ่นะครับ อยู่ที่อำเภอเมืองครับ อยู่ใกล้กับศาลหลักเมือง กาญจนบุรีเลยนะครับ แต่เดิมเคยเป็นจุดลงเรือชมแม่น้ำสองสีนะครับ ปัจจุบันกลายเป็นที่เที่ยวยอดฮิตของนักท่องเที่ยวนะครับ และคนบริเวณนั้นนะครับ พากันขึ้นไปชมธรรมชาตินะครับ วิวแม่น้ำที่มีการรวมตัวของแม่น้ำทั้ง3สายนะครับ
สะพาน สั้นที่สุดในประเทศไทยพ.ศ. 2522 ชื่อว่าสะพานสองแคว ไหนมีคนถ่ายรูปอยู่นะ คนละเท่าไหร่นะครับค่าเข้า คนละ60 บาท แถมที่หุ้มรองเท้าด้วยนะครับเอากลับบ้านได้เลย <laughs>
ตรงนี้คือ
สะพานที่สั้นที่สุดในประเทศไทย ชื่อสะพานสองแควเราลงมาข้างล่างแล้วนะครับ ดูความกว้างนะครับแค่นี้นะครับ น่าจะประมาณ2 เมตรนิดๆไม่ถึง3 เมตรนะ แปลกดีครับสะพานสั้นที่สุด แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับ สกายวอล์ค ครับจบคลิปแล้วครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผิดพลาดประการใดขอโทษด้วยนะครับ เที่ยวแบบบ้านๆนะครับ ขอให้ได้เที่ยวแบบบ้านๆใครๆก็เที่ยวได้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ
คนกันไปเลย คนกันไปเลยกันเลย
ไม่ต่อเลย